สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะวันนี้ก็นะครับเป็นภารกิจเสริมนะครับของเรานะก็ได้ยินเสียงนะครับเจ้า น่าจะเป็นเจ้าดำนะครับนะสิ่งที่เราตามหาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับเพราะว่าเมื่อคืนมันก็มืดนะครับเราก็ไม่ได้ออกไปตามหานะครับแต่ว่าเราไปตอนเช้าแล้วนะครับแต่ว่าเราไปฝั่งนี้นะครับแต่ก็ยังไม่เห็นนะครับเป็นข่าวร้ายนะครับนะมีเจ้าอ้วนกับเจ้าดำนะครับน่าจะตามมาเมื่อคืนนะครับมองไม่เห็นนะว่าเขาตามมานะครับที่แท้แล้วนะเสียงหมาร้องเมื่อคืนนะครับน่าจะโดนรถชนอะไรหรือเปล่านะครับตอนนี้เราก็ตามหาตั้งแต่เช้านะครับตอนนี้ก็ปาไปเวลาเที่ยงนะครับแล้วก็จะใช้นะการบินโดรนนะครับตามหาอีกทีนะครับเพราะว่าชาวบ้านเขาบอกมาว่าพิกัดนะครับก็อยู่ห่างไกลเราพอสมควรนะครับก็เลยจะต้องนะครับไปดูนะว่า เขาเสียชีวิตตรงไหนนะครับแต่ที่แน่ๆน่าจะไม่รอดนะครับยืนยันจากปากชาวบ้านมาแล้วนะครับแล้วก็ยืนยันจากการ ร้องเมื่อคืนนะครับแต่ก็ไปตามหาแต่ว่ามันเป็นภารกิจที่เสี่ยงนะครับเวลา เรากลับไปบนถนนนะครับเราก็ต้องลงมานะครับเพราะว่าเราจะไปเดินบนถนนอะไรมากก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าการเดินบนถนนก็ไม่ดีนะครับมี การ เฝ้าตรวจนะครับเฝ้าดูนะครับเช่นโจรนะเขาก็ดูการปฏิบัติงานของเราด้วยแล้วก็เกี่ยวกับ ผู้บังคับบัญชาด้วยนะครับเวลาขี่รถผ่านถ้าเราไปเดินบนถนนนะครับมันก็เป็นการที่แบบว่า คล้ายๆว่าไปทำผิดกฎนะผิดระเบียบไปยืนบนถนนนะครับนะอะไรต่างๆก็แล้วแต่นอกจากว่าภารกิจนะครับเราก็ถึงจะไปบนถนนได้นะครับแต่นี่คือนะผมก็จะไปหาบริเวณนะครับแถวๆจากพื้นที่เขตรับผิดชอบนะครับจากฝั่งของ โรงเรียนนะครับมาถึงสุสานนะครับก็จะไปดูนะครับบริเวณข้างถนนนะครับเพราะว่าเมื่อเช้าหาทางฝั่งสุสานแล้วไม่มีนะครับแต่เสียงร้องเมื่อคืนนี้ก็น่าจะมาจากฝั่งไอ ทางโรงเรียนนะครับเยอะๆโรงเรียนเดี๋ยวก็ไปดูนะครับว่าจะเป็นตัวไหนนะครับน่าจะเป็นไอ้ดำแหละเพราะว่าเห็นไอ้ดำออกมาเมื่อคืนนะครับกับไอ้อ้วนนะสองตัวนะครับก็เป็นข่าวเศร้านะครับถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นจริงนะครับเพราะว่าชาวบ้านยืนยันแล้วว่านะครับอยู่ฝั่งนู้นนะน่าจะเป็นภารกิจตอนเช้าที่เราจะต้องไปดูนะครับแล้วก็ไป เก็บนะครับไปเก็บไปนะครับเก็บระเบียบคนเรียบร้อยนะครับหรือว่าไปฝังไปอะไรนะไปดูกันนะก็จะหาอีกทีนึงนะครับไป แล้วเราก็จะเดินตามหาไปเรื่อยๆนะครับตรงที่เรา ขึ้น บริเวณ การทำงานของเราเมื่อคืนนะครับ ไปตกเบ็ดไหนอ่ะ
ตกไหน
อ๋อ ใส่ชุด ตอนนี้แดดก็ร้อนมากเลย นะครับเราก็จะใช้ระบบตามหานะครับบริเวณริมถนนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าผมออกไปบนถนนไม่ได้นะครับแล้วก็ เผื่อรถนะครับเจ้านายเดินผ่านนะครับวิ่งผ่านนะก็จะ เป็นการ ลงโทษนะครับเพราะว่ากำลังพลนะครับไม่สามารถที่จะไปอยู่บนถนนได้นะครับถ้าไม่ใช่ภารกิจนะครับนะก็ต้องใช้โดรนนะครับโดรนว่าเขาอยู่ตรงไหนนะครับหาบริเวณตามรอบๆขอบถนนนะครับเมื่อเห็นแล้วเราก็รีบขึ้นถนนแล้วก็เอานะครับเจ้า ดำไปฝังนะครับเพราะว่ามันเป็นภารกิจ เสริมนะครับก็เสี่ยงกับโจรด้วยเสี่ยงกับ ผู้บังคับบัญชาด้วยนะครับแต่มันเป็นภารกิจที่เราจะต้องทำนะครับ ไปเราก็จะไปดูตามบริเวณถนนนะครับ ไป แล้วก็เราก็จะมาดู แถวแถวบริเวณ สะพานนี้ก่อน เราก็ดูบริเวณสะพานนี้ก่อนว่ามีไหม นะครับ เพราะว่าเมื่อคืนผมก็อยู่ตรงนี้กับเพื่อนๆนะ แต่ว่าเราได้ยินเสียงหมาร้องทางโรงเรียนใช่ไหมพี่ พี่เพชรได้ยินทางโรงเรียนนะผมก็ไม่รู้ว่าเขาตามออกมาตอนไหนนะครับ เราก็ไปหาทางโรงเรียนก่อน เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราขึ้นถนนตอนนี้นะครับไม่ได้นะขึ้นถนนแบบนี้เลยไม่ได้นะครับผู้บังคับบัญชาเขาเห็นมานี่เขาเอาโทษเอาเรื่องนะครับ นะก็ต้องเข้าใจด้วยทำไมไม่เดินไปอะไรต่างๆนะครับมันก็เป็นการพวกผมด้วยนะครับ เวลาขึ้นไปบนถนนสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะครับ เมื่อคืนผมก็ตั้งด่าน แถวๆนี้แหละ สามแยกนี้ดูสามแยกนี้ก่อน แล้วก็ตามเข้าไปดูในป่า มะพร้าวตรงนี้นะครับ ก็จะดู น่าจะไม่มีหรอกในป่าไปบนถนนดีกว่านะครับ ก็จะหาเขตบริเวณผม อยู่นะครับเมื่อคืนผมอยู่บริเวณแถวๆนี้แหละนะ ก็จะไปดูเรื่อยๆนะครับ คือเมื่อคืนนี้ได้ยินเสียงหมาร้องไงได้ยินแล้วนะครับได้ยินแล้วแต่ไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหน นะครับ <coughs> เพราะว่าเขาวิ่ง ออกถนนโดยที่ว่าเราไม่รู้เรื่อง นะครับแต่ว่าภารกิจของเราก็ต้องนะ เมื่อจบภารกิจแล้วเราก็ต้องเข้าป่า นะครับเมื่อเข้าป่าแล้วทีนี้ก็ตามหานะครับฝั่งสุสานจีนนะครับเมื่อวานเนี่ย สามแยก แถวๆนี้ เราก็จะหาดูบริเวณสามแยกนี้ก่อน
เจอยัง ยัง
ยังเลยครับ
มันไปทางไหนของมันวะ
นายได้ยินเสียงร้องแถวหน้าโรงเรียนมาถึงนี่แหละแถวแถว สะพานนี่แหละเสียงร้องบริเวณถนนนี่แหละ อะไรดำๆนั่นไงนั่นเจอแล้วพี่
เจอยัง ไหน
นี่
เจอแล้ว
เจอแล้วครับเจอแล้ว เจอแล้วน่าจะใช่ ไปดูก่อน
ไปดูก่อน
ซูมดูดิ
ใช่ไหม
ใช่ไหม
เออใช่ใช่ใช่
น่าจะใช่ นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ใช่แล้ว อืมใช่
เดี๋ยวลงไปดูให้มันแน่ชัด
ไปใกล้ๆไปใกล้
ใช่ไหม
ๆใช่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 
ใช่เลยนี่
เออใช่เลยมันแหละ
นี่ครับเจอแล้วครับ
เออ
เรียบร้อย
ดูขาแกนะ
นะครับ เจอแล้วครับ เจอแล้ว
เจอแล้วครับผม
เรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อย
<coughs> เจอแล้วครับเราเห็นพิกัดเป้าหมายแล้วเรารู้แล้วว่าอยู่ตรงไหนนะครับ เป็นการเกิดอุบัติเหตุนะโดยที่การวิ่งออกตามมานะครับวิ่งออกตามมาโดยที่ว่าเราไม่รู้ว่าวิ่งออกมา ตอนไหนนะครับได้ยินแต่เสียงหมาร้องเมื่อคืนนะก็น่าสงสารนะครับ ทีนี้นะเราเจอ เจ้าดำแล้วนะครับเราก็จะสำรวจบริเวณรอบๆนะเพราะว่าเราก็ต้องกันเราด้วยนะครับบริเวณรอบๆนี้ก็อันตรายเหมือนกัน นะครับพื้นที่เนินสูงคมแบบนี้นะเวลาโจรมันเข้ามาก่อเหตุมันก็อยู่บนเนินสูงคมนี้แหละ โอเค ไป น่าจะไม่มีอะไร บินรอบๆแล้วไป โอเคพี่
ตกลงพิกัดตรงทางโค้งนะ
เดี๋ยว เนี่ยปากทาง เราไปหาเมื่อเช้าเราไปหาอยู่สถานจีนเนี่ย
ไป
ไปพี่ ไปนะครับภารกิจนะไปนำศพเจ้าดำลงมาฝัง นะก็เป็นภารกิจ เสริมนะครับแต่เป็นภารกิจเสี่ยงเหมือนกันนะครับ ก็ต้องรีบนะครับเร่งมือนะใช้ระยะเวลาแป๊บเดียวนะครับ ใช้เวลานานไม่ได้นะ สงสาร วิ่งออกมาด้วย ตอนนี้เราก็นะครับเจอ เจ้าอ้วนแล้วนะ เราก็จะทำการ ฝังซากต่อไป เรียบร้อยนะครับวันนี้ก็เป็นภารกิจนะครับภารกิจนะก็ได้ มาดูนะครับเจ้าดำนะก็ได้จากเราไปแล้วนะครับนะเจ้าดำก็ได้สร้างเสียงหัวเราะให้พวกเรานะครับมานานนะก็ไม่นานเท่าไหร่นะครับแล้วก็ถึงนะครับ เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับได้ตามออกมาเมื่อคืนไม่รู้ว่าออกมาตอนไหนนะครับส่วนมากนี่แหละหมามันชอบตามมานะครับแอบตามมานะครับเมื่อไม่เห็นผมมันก็จะตามหานะครับเมื่อตามหาก็มักจะเกิดอุบัติเหตุนะครับไม่ว่าจะเป็นรถไฟเอาไปกินนะครับหรือว่ารถ10 ล้อนะครับเอาไปกินนะครับเราก็นะไม่รู้จะทำยังไงนะครับเมื่อเขาออกมานะก็เป็น ถึงวาระนะครับถึงคราวนะครับที่เขาจะจาก โลกนี้ไปนะครับไปเป็นดาวหมาน้อยอยู่บนนะครับสวรรค์นะก็เป็น เรื่องที่น่าเศร้านะครับเจ้าดำกำลังน่ารักเลยนะครับก็เป็นคู่บัดดี้ไอ้อ้วนนะเจ้าดำนะ ตอนนี้เรากำลังขุดหลุมอยู่นะครับ โอเคนะครับก็เป็นที่สิ้นสุดนะครับหลังจากนะเป็นที่สิ้นสุดเรียบร้อยนะครับในการฝังเจ้าดำนะก็ตามหาตั้งแต่เช้านะครับนะก็ ปาไปนะจะวันเที่ยงแล้วนะครับเที่ยงแล้วถึงได้ มาเจอนะครับนะการที่นะได้ ก็สงสารนะครับสงสารอยู่นั่นแหละแต่ทำไงได้มันเป็นอุบัติเหตุนะครับไม่รู้ว่าเขาตามออกมาตอนไหนนะครับเขาก็อยู่กับเรานะครับแล้วก็สร้างเสียงหัวเราะให้เราได้เท่านี้นะครับนะจากนี้ก็นะครับไปเป็นหมาน้อยนะครับเป็นเทวดาบนสวรรค์นะเจ้าดำนะครับเพื่อนเจ้าอ้วนนะครับเวลาเขาออกด้วยกันเนี่ยคือ นะเป็นอะไรที่แบบว่าเขาติดกันมากนะครับเจ้าดำกับเจ้าอ้วนนะถ้าเกิดว่าเจ้าดำไม่มาเนี่ยเจ้าอ้วนก็วิ่งไปรับอยู่กองร้อยนะครับนำออกมานะครับเจ้าอ้วนพาเจ้าดำออกมานะครับนะทุกครั้งนะครับแต่วันนี้เจ้าอ้วนวิ่งไปถึงกองร้อยหาเจ้าดำไม่เจอนะครับเพราะว่าเจ้าดำได้จากไปแล้วนะครับเจ้าอ้วนก็อยู่กับผมตอนนี้อยู่ข้างในป่านะครับนะตอนนี้ก็เป็น เสร็จสิ้นภารกิจนะครับในการตามหาเจ้าดำแล้วก็ ฝังเรียบร้อยนะครับไปพี่ครับ ปักดอกไม้ให้แล้วนะอ้วนนะตื่นขึ้นมากลางคืนอะไรก็มาเล่นดอกไม้ได้นะ ไปพี่กลับเรา ไปทำไมมันลุกแบบนี้ทางกลับเรา <laughs>
ติด
โอ้น้ำ โอ้ น้ำ เหงื่อท่วมเปียกหมดแล้วเสื้อ <laughs> เปียกหมดแล้ว แดดร้อนแดดปุ๊บฝนตกปั๊บเลยนะเดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝน นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเราไม่ตามหานะครับถ้าเกิดว่าเรา ปล่อยไว้แบบนั้น นะครับมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับในพื้นที่ของผมนะเพราะว่าเราเป็นคน ดูแลนะครับต่อให้เขาไม่รู้ว่าหมามาจากไหนนะครับแต่คือหมาคือ นะเรา ดูแลนะครับเราก็ต้องทำ หน้าที่นะครับถึงจนถึงวาระสุดท้ายของเขานะครับทุกตัวนะ ก็หลายตัวแล้วนะครับนะหลายตัวแล้วถ้าจะบอกว่าเขาจากไปกี่ตัวแล้วนะครับรถไฟเอาไปกินบ้างนะครับรถสิล้อเอาไปกินนะครับทั้งหมดก็อยู่ที่ประมาณ10กว่าตัวได้นะครับ15ตัวได้ทั้งหมดนะครับตั้งแต่ ดูแลมานะครับระยะ 4-5 ปีถึง10 ปีนะครับก็รถเอาไปกินก็ อยู่ที่ประมาณ 14-15 ตัวนะครับนะทั้งหมดเนี่ยอยู่ตรงนั้น วันก่อนนี้รถไฟนะครับก็2ตัวนะครับเอาไปกินทีเดียวเลย นะครับแล้วก็แถวหน้าฐานแล้วก็ไอ้ ดำไอ้หมาพูดได้นะครับก็ปีที่แล้วนะ อ้วนไปตามหาไอ้ดำยังวันนี้ อ้วน ตามหาดำยังวันนี้ ไอ้ดำไม่อยู่แล้วนะอ้วนนะไอ้ดำไม่อยู่แล้วนะ ไอ้ดำไม่อยู่แล้ว มันจะไปตามหาไอ้ดำทุกวันเลย วันนี้ไม่ได้ไปตามหาไม่เจอแล้วก็มาถึงนะครับลองกอง3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับนะ โลละ5 บาทนะครับเป็นอะไรที่ถูกมากนะโลละ5 บาทนะครับบางที่4 บาทนะครับโล4 บาทนะลองกองภาคใต้ นะครับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นอะไรที่ถูกมากนะครับไม่ว่าจะเป็นพืชผักผลไม้อะไรต่างๆนะครับนะเนี่ยก็ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้นะครับอยากให้ผู้มีอำนาจนะครับทาง นะครับ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับก็เพิ่ม <laughs> นะครับเพิ่มราคาให้เขาหน่อยนะครับนาเกษตรกรเขานะครับน่าสงสารนะการทำอะไรต่างๆนะครับถ้ามันราคาถูกนะครับเหมือนปีที่แล้ว3 บาท2 บาทเขาก็ทิ้งเลยปล่อยทิ้งนะครับแต่นี่คือกิโลละ5 บาทนี่ก็ต้องนะครับพอได้บรรเทานะครับใช่ไหมแบะ
ใช่ใช่
พอได้บรรเทานะดีกว่าปล่อยทิ้งนิดหน่อยนะ
ได้
แต่มันก็ยังถูกอยู่นะ5 บาทนะ5 บาทนะครับก็5 บาทก็ไหนจะคนขึ้นอีกเห็นไหมนู่นดูข้างบนนู่นนะครับคนขึ้นอยู่ข้างบนไหนจะ ไปส่งอะไรอีกค่าน้ำมันนะครับมันก็จะเหลือไม่มากนะโลละ5 บาทเองนะครับนี่ สวยๆนะครับ ถ้าเกิดว่าผมเป็นหน่วยงานที่ส่วนที่เกี่ยวข้องนี่ผมจะเพิ่มราคาให้นะครับรับซื้อเองนะครับทางรัฐรับซื้อแล้วไปแจกไปขายนะครับข้างบนอะไรต่างๆรับซื้อ5 บาทไปขาย10 บาทก็ยังได้กำไรครึ่งต่อครึ่งนะครับนะนี่ลองกองนะครับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้กิโลละ5 บาทนะครับถูกมากนะ
ถูกมาก
ก็แบก็ให้ไปกินลูกนะ <laughs> เอาเลยนะขอบคุณครับผม อ้วนไอ้ดำไม่มาแล้วนะ ไอ้ดำไม่กลับมาแล้วอ้วน น่าสงสารโน่นไปหาไปถึงหาพี่หนึ่งนะฝนจะตกแล้วไปอ้วนไอ้ดำไม่มาแล้วอ้วนทำนาเศร้าเลยนะมึงนะ